เศืส่วนอวัยวาในตัวของเรานี่แหละให้ฟังพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนที่อื่นสอนในตัวของเรานี่เอง <c oughs> คือว่าอยู่ไใกล้เราเห็นเรื่องของใกล้นิดเดียวเลยไหมอเอาใจใส่ แท่จริงของใกล้นี่แหละมันเสียหายมากหมายกับของใกล้หละถ้าของใกล้ๆมันเสียหายมันก็เลยของใหญ่ตัวฐาทก่วงผง,งเสียหายไปตามๆกันเมื่อสอนของใกล้ควบคุมของใกล้ได้แล้วนั้นส่วนอืนอ่นๆนอกนั้นว่วงไกลออกไปจากตัวของเรา ก็รักษาง่ายถึงของภายนอกรักษาไม่ได้แต่ขอให้รักษาภายในถึกก็เป็นนั้นเรียบร้อยดีเหมือนกันพระพุทธองค์สอนคนเดียวในโลกอันนี้ที่ให้รักษาตัวของเรา <c oughs> คือรักษาหูตาจมูกม่อกายใจ มนชาวโลกไม่มีใครสอนหรอกที่สอนสอนกับมันล้วนแล้แต่อ้อการทำคำสอนไปเจ้าทั้งนั้นชาวโลกเห็นว่าเป็นการผูกมัดลัดตัวรัไม่ให้กระดุกกระดิกได้เป็นการยากที่จะรักษาได้ ถ้าปล่อยตามเรื่องตามราวเป็นของสบายได้รับความสุขท้แท้จริงแล้วพระพุทธองค์สอนว่าเราทำรวมตาหูจมูกิือกายใจเป็นของดีแล้วถึงอะไรกระบมันก็ไม่หวั่นไหว ส่วนที่ไม่ได้รักษา,า,าการชาวโลกเขาเห็นว่าสบายถ้าหากรักษาไม่สบายมันเป็นการดีบังคับต่อ,อยตา,ามเรื่องตามร,ราวแต่มันก็เหลือร้อนอยู่ทุกประยะัมีามการสงบด้วยสักทีพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า คุณาสังวโลสาธุสาธุโลตายาสังวโลข้านายญสังวโลสาธุสาธุจิหายญสังวโลกายายญสังวโลสาธุมนัสสาสังวโลสาธุสัพพัธาสังวโลพิจุ รนว่าอย่างนี้คือว่าส้ารวมตาส้ารวมหูส้ารวมจมูกซ้ำรวม,มรวมีดกลาในกายส้ารวมรีทั้ารวมกายส้ารวมใจสิ่งของมดืดส้ารวมหมด <c oughs> ตาถ้าหากมัไม่ส้ารวม โดยส่วนมากส่งไปภายนอกเห็นลูปเห็นเสียงเห็นลูปแล้วก็ไม่ต้องสังรวมละมันก็พุ่งออกไปนอกมันเห็นลูปลูปดีก็ชอบใจลูกไม่ดีก็ไม่ชอบท่านว่าตาเมือก้างู ูเหมือนกระจระเข้เพื่อธรรมดาตาเนี่ยต้องสอดสองไปในที่ต่งางๆโดยส่วนมากโดยส่วนมากอสอส่องไปในที่ลี้ลับทั้งเปิดเผยแล้วไม่อยากดูหรอกดูจะลี้ลับสิ่งมันเี้รับเ็นชอบดูนะอนี่ามันส่งไปนอก <c oughs> ส่งไปแพ่งโทษความไม่ดีไม่งามความผิดทุกสิ่งทุกอย่างแห่งไปทางนอกแ้วมันในความสุขที่ไหนล่ะมัแพ่งเะะนี่ถ้าความเดือดอร้อนเนี่ภายในหาความสุขสบงบไม่ได้ <c oughs> เพราะเหตุนั้นแหละผู้ที่ต้องการหาความสงบสุขจึงต้องระวังต้องระวังด้วยทางกายวาจจใจ <c oughs> <c oughs> ระวังตาเสียก่อนวังระวังตาอย่างเดียวเสีก่อน ระวังเปน็นส่วนไปเป็นอย่างๆไปไม่ใช่ระวังไม่ให้เห็นโดยจันมากไม่เห็นอยู่แล้วมันต้องส่งออกไปแท่งออกไปเพื่อโทษคนอื่นไม่ใช่เท่งโทษตัวเองมองดูไปเท่งออกไปต้องเท่งโทษเขาต้องเท่งเพื่อแท่งโทษคนอื่นทย้งนั้นเล จบพิดพิรุด้วยระการต่างๆเขาไม่รู้สึกเลยสักหน่อยสักหน่อยเดียวแต่เราเพ่งโทษในคิดอย่างนั้นมันมีพิรุธอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้อะไรเพ่งไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้นตัวเขาเองนี่ไม่รู้เรื่อง เขาไปอยู่เฉยๆธรรมไดาไหมแต่แพ้อองแล้วก็มาเมื่อเดือดร้อนเราเองละคันมีความรักก็เกิดความให้ความเย็นดีเ้อาร้อนเข้ามาภายในมีความโกรธก็เกิดร้อนเข้ามาภายในความไม่ดีไม่งามก็เกิดความร้อนเข้ามาภายในทห้งเพงทั้งความไม่ดีในงาน ความดีควางามกะร้อนเพราะเหตุความดีนั่นแหละร้อนความดีหายากคนไอคนที่จะเห็นว่าเป็นของร้อนนะหายากเช่นความดีคือความรักคือความพอใจขึ้ความเย็นดียิดใจอย่างนั้นแหละถอนไม่ออกนั่นเรียกว่ามันร้อน สอนให้หากันระวังถ้าหากก็มไม่อยากร้อนสอนให้ระวังพรุทธเจ้าสอนอย่างนี้ถ้าจาอยากจะได้ความสุขต้องให้ระวังตัวนี้ไ้ก่อนไม่ต้องให้ใจะระวังภายนอกระวังตัวของเรานี่แหละคนภายนอกหรือคนอื่นเรือสิ่งอื่นต่ตามมันจะเป็นอะไรกต,ตามมันเป็นรเรื่องของเขา อาหากทุกๆคนพากันระวังสังวรอย่างนี้ทุกๆคนแล้วเมื่อสงบสุขเพ่านั้นสิมันจะมีทุกข์มาจากไหนต่างคนต่างระวังสังวรมุขสุกคลนั่นเอีเขาพากันเพลิดเพลินสนุกเฮฮาทางตานี่มากมาย ทางหูก็มากมายเสียงเพราะเสียงไม่เพราะครับตามฟังเพลงเพื่อประการต่างๆนั้นเรียว่าทางหูทางลูปทางตาเนี่ยว่ะรูปภาพภายนต์ดูหนังตลมีเจอะไรต่างๆทุกอย่างคนที่ดูนั้นตาต้องมองดูส่งไปนนลืมตัว เข้าใจว่าเป็นจริงเป็นจังลืมตัว <c oughs> เมื่อเป็นทุกข์อยู่กับแบานั้นแต่เขาเข้าใจว่าเป็นสุขความจริงเมื่อทุกข์ในนั้นทุกข์เพราะกา,ารลืมตัวนั่นเละมันทุกอย่างมากก็คือคามหลงมัวเมาเนี่ยทุกอย่างนักที่สุด ทุกอย่างขนาดกลางก็ะือวน็ดเหนื่อยคือยาการนั่งเสียเวลามเวลาทำมาหากินเสียเงินเสียทองนี่ยทุกอย่างต่อตอมาได้ทุกหลายเรื่องหลายอย่างห <c oughs> <c oughs> าเงนินหน้าทองม,มาได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท่อแล้วก็ยังไม่พอ เอาไปเลี้ยงตาอีกไปเลียงหูอีกทั้งตาทั้งหูือกินไม่ใช่กินแต่ทางปากมันยกเลือนเลยสิเงินเดือนมันจะมีมันจะกอใช้มาจากไหน <c oughs> นี่แหละพอทัศพอเป็นที่นิทัศนะสําหรับให้ิิเจรณา มันเป็นจริงไหมพระพุชธเจารยสอนให้สํารวมครั้งสัารวมได้แล้วนั้นมันจะเป็นจริงไหมจะเป็นสุขไหม <c oughs> ไม่ใช่ไปให้ดูดูเหมือนกันนธรรมดาตานี่มันเห็นหรอนับเยอะก็เห็น มันตรงออกไปเห็นหมดเลยเรียกว่าตาในตามันต้องมีภายในภายนอกหูจมูกลิ้นกายก็ต้องมีภายในภายนอกเหมือนกัน <c oughs> แต่ให้ซ้ำรวมละวางที่จะนาเป็นของ่อที่คูณตัวเน่าที่จะนา้ายเป็นอนิี้จังทุกขังอนัตตาที่นของให้มันไว้เที่ยงเป็นทุก สวยทุกข์อยู่อย่างนั้นแนหะมองแล้วมองเล่าเห็นแล้วเห็นเล่าไม่แล้วไม่เล่า่สักทีนะเรียกว่ามันทุกข์ไม่ได้เห็นก็คิดถึง <c oughs> มันคิดหายเสีองสูญแล้วก็คิดถึงนั้นมีมั็ดีใจเสียใจอะไรต่างน,น,นั้นท่านว่ามันจะทุกข์อย่างนั้นแนหะเพราะมันครับเกอกปิดเกอบไปห่ายเดียวอยงนั้น <c oughs> เฮ้ทาคารนี่ถึงหูก็ทำนองเดียวกันนะฟังสิ่งที่เพาะที่สบอกสับใจเพื่อเพยินดีพอใจไม่ระวังทั้งวอนถ้าระวังทั้งวอนแล้วให้ดูไว้ตัวใจตัวเดียว แต่คนที่คนที่ไปยินนั่นน่ะเขได้ยิน,นยจากอะไรเสียงม่ากระทบเสียงก็ไปเรื่อยซักว่าเสียงมันกระทบในตนี้ตัวอะไรแต่เราก็ปรุ้รงไปแจงเพราะว่าสนุกสนานอย่างถูกเสียงกระทบกระทั่งมันจะเป็นลมเป็นแล้วไปเฉย นี่ตนมีตัวเลยแต่เปาเอาไม่คิดมาฝึกมาครองมาพิจารณาอยู่นั่นและไม่หายสคกทีนนจึงค่อยเป็นทุกข์ท่านให้ระวังสังวรคือให้ปิจเจรณาอันนี้ก็เป็นของไม่เทีย่ยนอันนี้ก็เป็นทุกข์เกิดขึ้น้วดับไปเกิดขึ้นไปเดียวดาวความหายไปไม่มีตนมีตัวได้รว ก <c oughs> ินคานี้กินนี่ก็เป็นของทั้งคันเหมือนกันก็ไม่มีตนมีตัวเหมือนกันมันมาตามลมลมพัดมายังค่อยถูกกินกินเย็นกินหอมกินแรงต่าง ถูกสัมผัสถ้ารู้สกว่าถ้าชอบอาไายหอมก็พอใจอยากจะได้อยากจะดมอยู่เสมอเสมอถ้าไม่หอมก็พอใจอยากจะปัดทิ้งแต่ก็ปัดไม่ไปพรอมนมาตามลมเราหายใจเข้าออกแล้วมันก็ไปตามลมมันสิเราห้ยใจเข้าออกมันเข้าตามลมมันสิมันจะหนีไปไหน จมูกไม่ต่างโง่ตายเข้าอะไรไม่ดมก็ดมเหม็นหอมไม่ว่างนั่นน่ะดมมั้แต่ว่าจมูกไม่ได้โกรธนะไม่ได้เกลียดนี่ไม่ยินดีไม่พอใจไม่ไม่มียินดีพอใจหรือไม่พอใจอะไรหรอกตัวใจตั้งหากเป็นยินดีพอใจ นยนินเดีกใจใจยนินเดีกับใจถ้ามูกขาเพียงจะสูบกินเฉยๆคือสูบลมหายใจเขาออกอันนั้น <c oughs> ลเลาวกินของคนอื่นมาเป็นของมาสิ่องอื่นมาเป็นของตัวมีผ้าเอาหนึ่ง ท่านไปเจริญธรรมะนธรรมในฝาถูกกินดอกไม้หอมหวนพระสูร์ก็กินดอกไม้เทวดาแล้วบอกว่าผู้ท่านขี้ขโมยนี่เลยสงสัยขี้ขโมยอะไรพระสูร์ก็กินเขาสิกินดอกไม้ขี้ขโมยดอกไม้อะไรเทวดาสอนหนึ่งสอนพระเนี่ย นี่ก็เป็นขี้ขโมยอีกเหมือนกันตาก็เป็นขี้ขโมยหูก็เป็นขี้ขโมยจมูกก็เป็นขี้ขโมยก็นจิ่งต่างเป็นของเราโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรจริงอื่นไม่รู้เรื่องอะไรรถคันนี้มีสมัมผัสที่ลิ้น เชิงลดแล้วแบบนี้หลายอย่างลดภายนอกภายในลดที่กระทบปลายลิน้นนั่นเรียกว่าชิวหาปราศปราทที่ลิน้นที่สัมผัสที่กายเรียกว่ากายประสาทก็เป็นรถเหมือนอันหนึ่งเหมือนกันที่สัมผัสด้วยใจ ก็เรียกว่ารถมันค่ะพูดสัมพัทธรรมทั้งหลายเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมาทาบขึ้นก็ถึงจิตถึงใจสัมพัสภายในนั่นเรียกว่ารถธรรมชาติรดธรชะไิรดรดของประธรรมทั้งสองเสือเจ้าก็เป็นรถอันหนึ่งเหมือนกันทิ่งมาแล้วลดประธรรมชนะจะถึงรถทั้งสวงมด นที่พระองค์ให้สอนให้พากันระวังคือไม่่งไปตามรถภายนอกรถภายนอกมันของติดตัวพันมัวเมาของภายนอกมันไม่ได้เข้าถึงใจเพราะเขาจะท้าไม่ไม่มีอะไรหรอกที่จะหีีกันเมื่อเกิดขึ้นในใจอันนี้เป็นรถภายในแท้ <c oughs> นสายนอกเป็นเหตุในติดในผัวพันมันติดแล้วมันเป็นของต้องสแสวงหารสชาติอันนั้นให้ไปได้สัมผัสกับหลายรีเนี่เสมอเสมอส่วนสายและวา่ะนี่ ส่วกายมันสัมผัสถูกต้องตลอ,อดเวลาอย่างอธิบายให้ฟังแังเย็นก็นดีร้อนก็นดีหนาวก็ดีสบายกายสบายไม่สบายกายก็ดีมันเกิดจากกายมันมีสิ่งกระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลาดีนเหลือบยุงมุงหลานสารพัดทุกอย่าง ถูกเขาแล้วมันต้องเป็นเหตุให้เดือดร้อนวุ่นวายท่า <c oughs> นยังให้ระวังระวังอะไรยังไงอะระวังกายระวังที่ไมสัมผัสรดภายนอกนสัมผัสหลอกแต่ให้รู้เท่ารู้เรื่อง สิ่งเหล่าน,นั้นของกระทบกันอยู่นั้นมีกลายไม่ต้องมีสิ่งที่กระทบอย่างนี้ได้ไหนคนแต่ให้ระวังตั้งมอนคือให้พิจารณาในตัวของเรามันต้องกระทบกระเทือนในอย่างนี้เกิดขึ้มมนมาแล้ก็ดับไปเกิดขึ้มมนมาได้ดับไปเย็นร้อนนอนแข็งบางทีก็หนาวถ้จน เป็นเน็ตเป็นชาแต่มันหายไปไหนปีนี้ไม่มีร้อนปีนี้ก็ร้อนเราใช้จนเหนือที่จะทนทานมือติดลายก็ร้อนเหนือที่จะทนทานแต่มันก็หายไปอีกให้ระวังสังวีนใจนั่นทั้งนั้นไม่ไปกลัพันไม่ติดไในจริงเหล่าน,นั้นบางคนเนี่ยเข้าใจว่า ไม่ให้ติดในภานยังไงของกายของเราเนี่ยกายอยู่ที่ตัวเรานี่ไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันอยู่ที่ตัวของเราเนี่ยมันก็เท่ากับเทาบเทือนอยู่เสมอแต่ไม่ยึดตัวยังไงมันยากคนที่ไม่ได้ภาวนามันยากยากที่จะเห็นถ้าภาวนาเป็นแ่ะรู้เรื่องหระพูดได้ง่ายกายไม่เจ่ของเราปล่อยวางเลย เพราะธุระทมดมันกระทบกระเทือนด้วยจนไม่ปราดกฏ <c oughs> ฉัท่านพูดถึงเรื่องด้านภาวน,นาท่านเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วถึงออกจากพ่อนามันกระทบกระเทือนกับพิจารณาอย่างนั้นอยู่เป็นเหตุให้พิจารณาไม่ท้อถอยเป็นเหตุให้พิจารณาอยู่ตลอดเวลามีสติทุกเมือ่อ พามันก็เท่ากันเท่าเนอย่างนั้นนั่น,นกายเรื่องให้ระวังกายใหละรักษากายรักษาจิตหนึ่งรวมมดทุกสิ่งทุกอย่างมารวมมาที่จิตแห่งเดียวตาหูจมูกลิ้นกายทั้งหมดรวมที่จิตแห่งเดียว รำรวมที่จิตให้ระพัสระวังทั้งวงที่จิตไม่ยินดีไม่ยินดียินลยไล่ให้สิ่งนั้กวงลูกเสียงก,กิ่นรสโภชพะมนกระทบตาหูจหมูกริกายมันก็ไมเ่เป็นพิดเป็นสงฆ์ให้ยู่ได้ทุกความสมุก นีแต่โทรไม่พิจารณาอย่างนี้แหละให้คิดค้นอย่างนี้ใดยหรู้เรื่องอย่างนี้หละให้เข้าใจอย่างนี้ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้จิ้งจะได้ความสุขมิใช่ระวังสังวรไม่ให้ดูไม่ให้กระทบกระเทือนตาหูไม่ระวังไม่กระทบกระเทือนไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ให้ระวังตรงใจใน,นทางหางคนเรามดทางพวงมดทางตัวไวจังหวะทางมัดอยงี้อยู่ที่ใจแห่งเดียวนักสายใจจะเดีวแล้วก็หมดเรื่องกันไปทีทั้งหลายแล้วนะยึงว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนในปางให้ระวังส่วนโลกทั้งหลายไม่มีสอนระวังเลย นี่จะปล่อยตามเรื่องเห็นนั้นมนุษย์ชาวโลกจึงว่าตายตายแล้วเกิดนับ,น,บ,น,บนับชาติในับนับชาติไม่ทวนพระพจทธองค์เห็นเหตุอย่างนั้นจึงว่าสอนพวกเราให้รู้จักระวังสังวรต่อไปมันจริงแก่หมดภบหมดชาติหากม่หมดชาตินี้ มันจะใกล้เข้าไปมีวันที่จะต้องหมดพบหมดชาติในวันหนึ่งข้างหน้าเอาละอธิบายกันตอนนี้ไปพระถตั้งใจทำควม <c oughs> ามสงบการทำความสงบเบืองต้นจะอฤติกรรมอะไรก็เอา ใช้พฤิกรรมอะไรก็ได้พุโทโธรสัมมาหรือหังหรือยุหนอฟองหน่อได้หมดนละเมื่นอนาปาสิตเมื่อนาสติได้หมดการลอดจิตให้เข้ามาอยู่เป็นสมาธินั่นจะใช้ปฤติกรรมอะไรก็ได้เป็นเครื่องลออต่างหาก มั้นเขาเขาเหยื่อล่อปลาเ้าเหยื่อจิดเด็ดไปล่อปลาให้มันกินเด็กเ <c oughs> <c oughs> มื่อปลามาันกินเด็ดแล้วเขาไม่ต้องการเหยื่อเขาต้องการตัวปลาทั้งหา,านคู่ภาวนาก็เหมือนกันเอาควาบริกรรมอะไรก็เอาเถอะแต่ภาวนาพุโทโธพุทโธ แต่ให้จิตไม่อยู่กับพุทโธอันเดียวจิตเสี้ยงางอันเดียวไม่มีมากคำที่เรามากนี่คือมันจิตเร็วเร็วยิ่งกว่าเร็วทีเดียวเร็วยิ่งกว่าแขนอีก้ัามันจิตมันเร็วเหลือเกินคืปรมาเมียบนเหมือนจะเมลงวันที่มันเกาะอยู่าหนาทั้ง เอาคอ้อนมาตีลงแห้งแรงอะนะมันนาทาั้งไอคอ้อนกับทั่งเมถูงกับเมลรงวันนั้นนั่นไอที่มมลรงวันแตกที่มมลรงวันตายนะอะไรเช่นก้อนหลังกันมันเลวถึงขนาดนั้นจิตก็เช่นนั้นกัน <c oughs> เมื่อจิตเข้ามาอยู่ในที่เดียวเรียวกว่าจิตทั้งเดียวแล้วนะนั่นคืะตัวสมาธิ เมื่อจิตเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวแล้วนะไม่มีสองแล้วมันเนี่ยนะเขาพุทโธนะในพุโทโธนะั้นหรือว่าละหังหรือสมาลรหังอะไรก็ตามเดี๋ยวน้องเขานก็ตามมันหายไปหมดเลยมันยังเหลือแต่อันเดียวนั้นไหลจงเป็น,น,นสมาธิแท้เนื่อจ,จิตเบื้องต้นที่จะทําสมาธิต้องทําอย่างนี้แหละก่อน ครังนี้จิตไม่ใช่อยู่อย่างนั้นตลอดเวลาบมาทีอยู่ชั่วโมงทั้งชั่วโมงกลับมาของเก่านะนคิดมาส่งอพิจารณามาปรุงม,มาแต่งตามเรื่องนั้นแต่หากว่าจิตน,น,นั้นมันต้องได้รับรสชาติของการทำมสมาธิเป็นเอก,ะกระชิดเลย